ตอนแรกก็กะเลี้ยงปลากระพงปลากระพงนั้นก็ตายหมดอยู่ในปีนั้นก็ตายหมดก็ตอนนี้ก็มีลูก4 คนค่ะ สามีก็ยังอยู่ แต่ก็มาเริ่มจนก็ตอนปลาตาย เพราะว่าเราทุ่มเทอยู่ที่ปลากระพงอย่างเดียวอาชีพอื่นไม่มีแต่ก่อนนี้เลี้ยงปลาตายหมดแล้ว แค่พูดเรื่องนั้นก็เสียใจค่ะ
วันนี้คราบน้ำตาที่เคยมีของกะได้เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขกับอาชีพใหม่ที่ได้รับหลังจากเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านประมงรักสุขภาพตามแผนดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทย สสม.โดยการสนับสนุนจากสสส.โดยเลือกพื้นที่บ้านปาตาบาระตำบลปะแสยวออำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเป็นโครงการชุมชนต้นแบบ มีอาจารย์ซุกรีเป็นผู้ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2547
ก็คือว่าเราต้องการฝันที่จะเห็นหมู่บ้านประมงที่มีสุขภาพกายดี แล้วก็มีสุขภาพใจดีด้วย สุขภาพใจนี่ก็จะเป็นเรื่องของศาสนา การเข้าใกล้ชิดศาสนานี่จะทำให้ใจเขาดี อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะ ชุมชนประมงชุมชนนี้เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่มันน่าอยู่
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาบ้านเกิดของตนเองให้เป็นชุมชนต้นแบบ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม โครงการหมู่บ้านประมงรักสุขภาพจึงเริ่มดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยยึดหลักที่ว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ต้องขอบคุณสสมากๆนะฮะโดยเฉพาะแผนงานสร้างเสริมสุขภาพมุสลิมไทยที่เราช่วยกันสร้างที่นี่จากพื้นที่ที่สาหัสมากเลยทุกด้านสมัยนั้นนะคือเป็นชุมชนประมงทั่วไปนี่ทั้งขยะทั้งเหม็นทั้งไม่เรียนทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เนี่ยมันดีขึ้นก็จะเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเมื่อสัก 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็โตเจริญงอกงามเราก็พยายามสร้างนี่คือเราต้องการสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ จัดการขยะให้ครบวงจร
เมื่อสุขภาวะของคนในชุมชนเริ่มดีขึ้น สิ่งที่ตามมาคือเศรษฐกิจชุมชนที่ช่วยเสริมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น โดยใช้กลยุทธ์แบบบูรณาการ คือการประชาคมให้มีส่วนร่วมในการคิดและลงมือทำด้วยกัน
ก็เลยมานั่งปรึกษากัน แล้วก็จะมีคณะกรรมการ แล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็คือช่วยกันคิดว่าจะทำอะไรดี แล้วก็พอตกลงกันแล้วว่าบางคนก็คือ อยากเห็นว่าทำอาชีพนู้นดีกว่าอาชีพนี้ดีกว่า ก็เลยลงมติว่าเรามาทำข้าวเกรียบ
จากความร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคนละไม้คนละมือ อาคารทำข้าวเกรียบจึงเกิดขึ้นด้วยเงินทุนเพียง 30,000 บาท แต่ปัจจุบันชาวบ้านในชุมชนมีรายได้ประมาณ 40,000 กว่าบาทต่อวัน จากความสำเร็จนี้ก่อให้เกิดการสร้างอาชีพที่มั่นคง ลดปัญหาการว่างงานและความยากจน รวมถึงลดการละทิ้งประมง ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมได้อีกด้วย
กะมาทำที่นี่ก็จะเข้า10 ปีแล้ว เขาแต่งตั้งโรงงานก็6 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นก่อน ลูกได้เรียนดี อยู่ดี
ผลกำไรที่ได้รับจากการทำข้าวเกรียบและจากกลุ่มอาชีพอื่นๆในแต่ละปี เมื่อนำมารวมกันจึงก่อเกิดเป็นสวัสดิการชุมชนที่เรียกกันเองว่าไฟแนนซ์ชุมชน
ทำเรื่องอาชีพอบรมชาวบ้านอบรมปักจักรบ้างอบรมทำขนมบ้างปักจักรเย็บผ้าเนี่ย พออบรมเสร็จปรากฏว่าเอาเขาไม่มีเครื่องจักรก็เลยเนี่ยเกิดเป็นไฟแนนซ์ชุมชนขึ้นมาให้เขามาหยิบยืมตรงนี้แล้วก็เอาไปซื้อจักรแล้วก็ผ่อนทยอยผ่อนขึ้นมา
เราไม่ให้เป็นตัวเงินเพราะศาสนาอิสลามนี้จะให้เป็นเงินไม่ได้ก็คือเราจะให้เป็นสิ่งของเราจะบวกกำไร 20% แล้วก็ส่วนของกำไรนั้นพอสิ้นปีเราปันผลเราจะให้คณะกรรมการแล้วก็เงินส่วนที่เหลือจากการให้คณะกรรมการเนี่ยเราจะใช้เป็นทุนต่อ
ขอบคุณสสส.ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ถึงแม้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจและความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนใต้ยังส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายๆด้าน หากแต่ชุมชนประมงเล็กๆแห่งนี้กลับยังคงเดินหน้าพัฒนาตัวเองให้เป็นชุมชนประมงที่เข้มแข็งและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยวิถีที่เรียบง่ายอย่างมั่นคงต่อไป
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ